ผู้ตีแท้
หวัดดีไผเดี๋ยวนี้
เอาวัดดีโบสถ์นี่ดิ
ฮะ
ป้าจังเดี๋ยวมาตั้งขวงพี่น้องคักแน่แท้
สิว่าตั้งขวงอีหยังเพิ่นก็อยู่หันตะใด
เอาพยูตะเกาติ
เว้าไปบ่อยให้ถามจากใจแน่ทอะ
ถามไม่อย่างล่ะคะ
สิจูงหมาไปเกียเขาใส่นั่น
ใช้มา
แต่ได้สองตัวดิอุ้ยหมาอยู่อีสับแม่
โอ้ยท่วงก็จะไปไปเบิ่งเบิ่งดีๆเนี่ยเนาะ
เบิ่งคักแล้ว
แม่นหยัง
ผีบ้าได้สามตัวเนี่ยพระเจ้าแม่ไปยังมายังให้ถามจากใจถามจากใจท่านสิมาเบิ่งหมอลำเด้อลงไปเบิ่งตารางกับพี่น้องอย่าขึ้นมาถึงห้าง
ได้ล่ะ
เห็นบ่พี่น้องนั่งเบิ่งผลบักหลายนึงเห็นบ่
เว้าไหม
อันให้ถามเนี่ย
เว้าไหม
เอาพ่อไม่ยังอีกกับพี่บ้าตอนนี้สามตัว
โอ้ย เบิ่งคนจังเนี่ยผมว่าเบิ่งคักๆเนี่ยเปียงได้ดิแม่
เบิ่งคักแล้วผีบ้าคักคักเบิ่งคักแล้ว
ยังยืนยันคำเดิม
ยืนยันคำเก่า
โอ้ยขันเจ้าหัวข่อยเป็นไผนี่เจ้าสีหนาวทันที
ฮะ
ขันเจ้าหัวข่อยเป็นไผนี่เจ้าสีหนาวทันที
ปาดอันหูว่าเจ้าเป็นไผข่อยสีหนาว แบบผ้าห่มกันเด้อ เอาผ้าห่มผ้าห่มจะเข้ากัน
เออ ไปเอาว่าอย่างผ้าห่ม
เอาขันข่อยหูว่าเจ้าเป็นไผบ่ล่ะกะสีหนาวหนาวก็ห่มผ้าตัวบัดเนี่ย
เออ มันคนละหนาว
หนาวแบบไรท่าน
ว่าได้ความหมายจังสัน
หมายความว่าจังได
ขันเจ้าหัวข่อยเป็นไผนี่เจ้าสิตื่นสิท่วงน่ะนะ
เอาที่
เจ้าสิตกใจ
สิตกใจเฮ็ดหยังกับเบิ่งคักๆแล้วก็คือผีบ้าอยู่เนาะผีบ้าคักๆสิไปตกใจเฮ็ดอีหยัง
สองคำสั้นๆค่ะ
ผีบ้า
เจ้าภาพ เจ้าภาพนั่นนี่แม่
ฮะ
เจ้าภาพค่ะ
เจ้าภาพ โอ้ยอย่าบอกไปถอเว้ย
ผู้จ้างหมอลำมามาลงบ้านสู่ไปพี่น้องเบิ่งฟรี่นี่แล้ว
เนี่ยเจ้าภาพ
เออ
อีหลีเนี่ย
เบิดโตเบิดตอน
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังล่ะ
สวัสดีเจ้าภาพแล้วเนาะ
ตาดปกติมาข้อมูลศึกษาแต่ยี่แม่
อย่าว่าสั้นว่าที่เจ้าเป็นเจ้าภาพอีหลีเนี่ย
อีหลีนี่แล้ว
เจ้าที่จ้างหมอลำมาลงนี่
คอยนี่ละ
อุ้ยสัมพอสัมพอแมนคนมาหลายกระดอกกระเดียแล้วเนาะงานเจ้าตี
งานคอย
เป็นอย่างคนก็มาหลายแต่ว่า
บ่หลายจังเลยบัตรหกสิบบาทหนึ่งเนาะ
เอา
สีโตนสีโตนคิดสีโตนตั้งแต่เปิดเห็นในเฟซแล้ว
เป็นอย่าง
สีโตนศาสตร์
ที่โตนเห็นอย่าง
บ่สีโตนจังไหน ตากแดดตากฝนก็สองมือแล้วแม่
ธรรมดาละพี่น้องเพิ่นตั้งตารอคอย เพิ่นอยากเห็นมะปูศาสตร์สองมือแล้ว อัน
ซุ่มบ้านสูบกันที่มาปูไว้ตะกอนหมูเหรอเนาะ
บางแรกนี่แม่บางแรกนี่แม่
เป็นอย่างล่ะ
บางแรกนี่เพิ่นญาติกันปูศาสตร์เจ้าเห็นบ่
อืม
เออไม่ใช่หนึ่งเนาะมาคักหลายห่านหมอลำซิงเขาเจ้ากำลังเก็บมันว่าเท่านั้น
เออ
เฮาหมอลำเฮามาหอดเป็นบ่เออกำลังตั้งห่านบัดนี้รถทั้งนี้ก็สิเข้ามา
จ้า
ไม่ใช่นั่นแล้วย่านแล้วบ่ได้นั่งหน้าแล้วปูสาดเราเฮ็ดได้โหบ่
เฮ็ดจังได
มุนเข้าไปปูในท้องรถพุ่นแล้ว สิว่าคอยเบิ่งข้างละสิอยู่ซื้อนี่ล่ะมั้ง
จ้า
สิอยู่ซื้อนี่ล่ะย่านย่านแต่แต่บ่ได้นั่งนาบัดเทื่อนี่เป็นไหนบาดนี่เห็นบ่เบิ่งใกล้หลายปวดเห็นข้อไตเนี่ยกับใครเนาะ
ว่ามันไปปูทับผนังเขาสั่นติ
จังว่าคอยว่าเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ยว่ามัน
อัน
ซื้ออาจจะเริ่มซื้อทิฟฟี่เห็นมันเด้อ
เอาซื้อทิฟฟี่เห็นหยัง
ซื้อทิฟฟี่ให้สาดตากฝนหนึ่งเลย
โอ้
มันตากก็จะบอกว่าตากเบิดมือก็จังว่า
มันคนละอย่างดอกเจ้าเป็นแม่เจ้าภาพอีหลีเป็นบ่
เบิดโตเบิดตอน
จ้างสาวน้อยนะเพื่อนโชว์มา
ค่ะ
จ้างหลายปานใด
สามแสนไม่ได้ต่อค่ะ
ป๊าดจ้างสามแสน
อืม
บ่ได้ต่อจักบาทเลย
ป้าขนาดรับสามสามแสนงานยังหลายขนาดนี้เนาะ
เออ
ไปสสอนุชปีหน้าก็พิจารณาลดราคาจ้างเนี่ยตีค่ะ คันรับสักสองแสนเจ็ดสองแสนแปดนี่โอ้ยสองร้อยห้าสิบงานอย่างต่ำนะแต่ว่า อันนี้เพิ่นมารับแพงโพดก่อนนะ
ที่แต่ว่าเจ้าได้ถือดิ
สามแสนนี่ได้ถือกว่า
ได้ถือแล้วเนาะปกติพวกผมไม่ได้รับเด้อราคานี่สามแสนส่วนนี่รับบ่ได้มันไปบ่ได้
มาบอกเป็นจะดีใจคักแน่แท้
อืม
ปกติไม่ได้รับสามแสน
บ่ได้รับสามแสน
รับเท่าไหร่สนะ
สองแสนเจ็ด ปกติรับสองแสนเจ็ด
ปกติรับสองแสนเจ็ด
แมน
ขันแม่จ้างนี่สามแสน
เออ
โอ้โหกำไรสามหมื่น โอ้ยอีเมียเกียเป็นข่อยคิดว่าพอตั้งนี่แม่
ป้ากูเริ่มเบิง
ฮะ
ผู้ใดทั้งหลังอ่ะ
พุทธได้สังเกตสิ
ว่าท่านได้สังเกต
ลูกสาว
ฮะ
ลูกสาว
ลูกสาวเจ้า
ทั้งสองเลยค่ะ
ปาดมีลูกมีผัวที่เจ้าก็ได้จังได้ลูกได้เต้า
เอามีเหรอเนาะคนผู้ดีตางามปานนี้เนาะ
ที่ ได้ลูกได้ผัว
จ้า
ได้ผัวได้ผัวใส่ละผัวเจ้า
เออเด็กผัวนายกแถวตำบลน้ำสวยนี่ล่ะ
นี่ อย่าพาลูกนายกเด้อนี่
ลูกนายกผัวคอยฝากความมาอยู่ตัว
ฝากมาว่าจังไหน
เออเมียเป็นเอ่อเจ้าภาพมื่อนี้เนาะ
เออ
ผัวเป็นนายก
อืม
มื่อนี้ฝากข่าวมาแจ้งพี่แจ้งน้องทางตำบลน้ำสวยเฮ้า
ว่า
เออมีข่าวดีกับข่าวลาย
เอาข้าว
เอาข่าวลายก่อนนะ
เอาข้าวไล่ก่อนดิ
มาจังไหนฟัง
เออเอาครับ
เอาข่าวดีก่อนดีกว่า
ข้าวดี
ข่าวดี ข่าวดีสำหรับพี่น้องเอ่อประชาชนเฮา
ครับ
เอาขอเสียงคนยังไม่ได้เงินดิจิตอลหน่อยค่ะ โอ้เต็มเดินตอนนี้แม่ เพิ่นประชาสัมพันธ์มาแล้ว
ว่าจังไหน
จากทางการเพิ่นนี่ละ
เออ
เอ่อ ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์
เป็นอย่าง
เอ่อพี่น้องที่ยังไม่ได้เงินดิจิตอลนะคะ ได้ทุกคนคนละหมื่นภายใน ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์พี่น้องที่มาท่านได้
แมน
ได้ทุกคน
ได้ทุกคนเอาฟังข่าวไล่ป่ะเนี่ย
ข้าวไร่บ้างใดบ้าง
กุมภาพันธ์มียี่สิบแปดมือค่ะ
โอ้ อ่ามึงเอ้ยพี่น้องผู้ลางคนน่ะหลงดีใจเบิดจะไปเว้าเรื่องเพิ่นบ่ต้องเว้าเรื่องเพิ่นเว้าเรื่องเจ้าของนี่
เป็นอย่าง
เรื่องภายในครอบครัวเจ้าลูกเจ้าอีหลีตินี่
เอาว่าท่านติเสียยุติ
นี่ที่ลูกเจ้า
มันบอกคือแม่มันมองใด
อีนี่บ่คือแล้วแต่ว่าอีนั่นคืออยู่ เดี๋ยวค่อยถามอีนี่ก่อน
ถามอย่างล่ะคะ
อันนี้ลูกสาวใหญ่บ่
อืม
ฮึบฮึบเป็นยังไงกันเอื้อยกับน้องฮึบฝาแฝดให้จังได
อีนี่เป็นใหญ่
อีนี่เป็นใหญ่
อีนี่น้อง
อีนี่น้อง
หัวปีท้ายปีตัว
โอ้อีนี่เป็นใหญ่
จ้า
อีนั่นเป็นน้อง
ค่ะ
อีนั่นคือหน้าเฒ่าก็อีนี่ มันแต่งหน้าโทษหยังบัด
มึงอย่าเดี๋ยวมากูอีปอบ
ตา ตาคือนกแก้วอยู่แต่ว่าปากมันคือแมงกะเบี้ยอีห่ามึง ลา เว้าเป็นบ่ลูกเจ้า
เอาไ่เห็นที่มันมีปากอยู่นี่แม่
โอ้ย จักหลายอย่างมันกัดเนาะ
สนใจผู้ใด
สนใจอีนี่ล่ะนี่
เจ้
ถามให้ฟังให้เปียง
โอ้ คุณคุณวะ
คุณอยู่
หนาคือจังเจ้าเคยเห็นวะ
ข้อยเคยเห็น โอ้ยข้อยคิดออกแล้ว
ผู้ใดคะ
คล้ายๆเจมิงแหม่เจมิงสองพัดลมแหม่
โอ้ยว่าแม่นเจมิงสมพันลม
ผู้ใดสัตว์
อันนี้เจมุงสมพันลิง
โอ้ยคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
อันถามเนี่ยมันบอกเป็นว่า
เอาถามมึงที่ล่ะ
ให้เจ้าถามติ ลาทำไมกระเป๋าไม่สะพายดีๆลูกเอามาปิดอะไรปิดอะไรตรงเนี้ยปิดอะไร
ปีทีค่ะ หีบ้านแมงอยู่สูงถึงอีปอบ ขี้โพตัวอันแม่
โอ้ย ลาถอยไปถอยไป โอ้ยบอกกับบ่มวนในบัดในว่าบอกบ่สุภาพ นี่อู้หู หยุด ลูกสาวอีหลีตินี่
เออ
โอ้ บ้าแต่สุนัขเรียน
หน้าโตก็แม่กูจะนักเรียน
กูอยากเห็นครูมึงเนี่ย โอ้ยนักเรียนป่านนี้ครู่ที่ซ้ำได้
ขย้อนเล่นอยู่ในวัดเนาะ
เป็นหยัง
หนามันคือเจ้าอาวาสตี
ฮะ มันบอกเป็นตัว มันบอกเป็นเพราะอีนี่
เอาว่าเป็นคือกัน
มันมีปากตี
เออ
อย่าว่าปากขอ
เอาบ่คือปากคือหยังสนะ
เบิ่งไปมาคือหีหมูขึ้นนี่ไว้ยแดง แดงโน่นๆอยู่ละ
บอกแต่ผู้อื่น
หนูชื่ออะไรลูก
เออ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 
โอ้มันคือบางสัน
ได้กันอยู่
ได้เกินเข้าไป
แนวผัวอีสวยเนาะ
มันบอกเฮ้ยมันบอกจะไหนลูกสาวเจ้าแม่พ่อหูเลี้ยงได้เดี๋ยวนี้เป็นไปตี
เอาภา ภาษาฝรั่ง
ที่ เอาคือว่าภาษาฝรั่งจังสัน
เอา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 มาอีกทีหนึ่ง เออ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 
อ่ามึงเอ้ยผู้ให้แล้วบ่แล้วบ่งอบ่หูเลียง มันมาจังไหน
เออ
มันมาจังไหน
ให้แปลอีหลีบ่
แปรโลด
เออมันสวัสดีพี่น้องทั้งบ้านสูบน้ำสวยเฮ้า
เออ
มันบอกว่าพี่น้องน้ำสวยค่ะ
เป็นหยัง
เออเมื่อนี้เออสวัสดีค่ะเมื่อนี้บัตรหกสิบบาทก็เลยพากันมาหลายมันหลังสิ
อีบอกมึงกูไม่เอาจังสันหนู
ล่ะมึงก็คือเว้าเป็นอยู่แต่มึงก็มาเว้าดีๆ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ว่า โอ้ย
สรุปมันเอาเป็นคือว่าเป็น
จ้างแล้วจะมันกูเบิ่งยากเนาะลูกอีหลีเหรอวะตี
เบิร์ตโต
เจ้าได้ครับ <laughs> มึงอย่าอย่ากัดกูนะ
อะไร
โอ้
อะไร
ยืนดีๆโอ้ยอีห่ามึงเอ้ยเบิดกาวจักป่องมาเซ่แห้งแต่
ลูกน่ายกเป็นจีละ
จี้
อืม
มึงอย่าบอกไปตัวเด้ออย่าไปยืนใกล้กันเฮ้ยคุณอ่ะตานายอะไรอันแม่
จ้า
เจ้าจ้างหมอลำให้พี่น้องเบิ่งจังสี่เนาะ
เบิ่งฟรีพร้อม
เป็นงานเอองานงานบุญประไทยขอเปลือกเพิ่นเก็บหกสิบบาทที่ว่าเป็นการกุศล
จ้า ปีนี้ได้ปีว่าหันปีหันปีก่อนได้ระเบียบตัว
แม่นปีปีกายระเบียบพม่า
จ้า
ได้ยินข่าวอยู่
ปีนี้ได้สาวน้อยลำเพิ่นโชว์
ดีใจหลายเพิ่นมักจันแล้วเพิ่นจะเอาสาวหน่อยแล้วเพิ่นโชว์
โอ้จ้างสาวน้อยลำเพิ่นโชว์นี่บ่ได้เรียนดีแล้วค่ะ
เป็นหยัง
ระเบียบเพิ่นว่าวาง
เอาวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาแม่อยู่ใกล้ๆเฮานี่แม่
เรียนอยู่ใส่
มันไกลกันโพดนี่ล่ะอยู่อำเภอเมืองนี่ล่ะ
ฟรีหรือเก็บบัตร
ก็สิบ่เก็บบัตรติ
เก็บบัตร
เออ
เสียใจค่ะ
เป็นหยัง
น้ำสวยชมฟรีเท่านั้นค่ะเก็บบัตรไม่ไปดูค่ะ
เว้าบาป เว้าบาปเพิ่นหลายพี่น้องเมืองเลยเพิ่นมีน้ำใจอยู่
จักว่าเรียนดีบ่ดีอีแม่เอามาปีแรกดิ
อืมเรื่องแรก
ได้ว่า ได้ข่าวว่าปีหน้าเพิ่นสิจ้างต่อเหรอตัว
จ้างต่อ
อืม
อันเพิ่นบอกอยู่ว่าแรกขอได้ยินอยู่ว่าจ้างสาวหน่อยแล้วเพิ่นโชว์ต่อ
ว่าเพิ่นว่าสิจ้างประถมพุ่นน่ะ
เนี่ย
ไม่หยังล่ะ
ไม่ยังอ่ะ
เอาฝากกันมาให้จังสิก็ได้จี
อีปอบนั่นก็บ่รู้ช่วงเด้อีนั่นก็ได้กูแฮงบ่ฮู้เรียงอยู่จักเสียงหยังเป็นเสียงหยัง
ไม่หยังล่ะโอ้ยเฝ้าให้ท้อได้เสียงสะท้อนบทกูลำลำข้างพอแห้งอยู่บ่เนี่ย
เอออีเอามาให้มาหนาคือกันแต่กับอีรับเนี่ยไปลงไปแล้วไปเถียงกันร่วงห้องกันบัดนี้ยากยากอยู่อันจ้างหมอลำมาแล้วใส่ละหมอลำเจ้าคือท่านมาหอด
ฮะ
หมอลำคือบ่หอด
เอากระจังว่าจ้างไว้อย่างอีกมึงขนาดมาหอด
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์
มันบ่ตัวเราติ
หอดเวลาเหรอเนี่ยเดี๋ยวนี้
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์อะไรนัดเจออยู่ข้างลิงเดอร์ อะไรเด้อ อะไรเด้อ อะไรเด้อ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 อะไรเด้อ อะไรเด้อ อะไรเด้อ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  อะไรนี่เด้อ
จะกูสิเบิงไผเอาเหรียญเอาซะสูกูลงไปดอก
เออ
ฮะ
อยู่เป็นหมูกูเนี่ย
เอาวัน วางสองสามมือหันศิลปินล่านบ่
ล่าหลาย
มือนี้มาครบแล้ว
มาครบ
มือนี้กูล่า
โอ้ เจ้าล่ามือนี่ติ
เออ
กูล่าน้ำเนี่ยสั
นี่
ลินเอาชะสู
แอนอยู่พี่น้องเอ้ยเบิงสามคนอยู่ทั้งห้านบาดนี้
เป็นอย่างล่ะ
เมืองเลยจะได้มาผีบ้าหลายกระดอกกระเดียแท้โอ้ยตายตายตายไปไม่บ่อยบ่อยบ่อยพูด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 
ผู้ใดล่ะคะ
พวกตาบอดได้น่ะนะ
ฮะ
ตาบอดบอดที่มากวนงานเขาหยัง
เออจะจะมาดูถูกไปไหน
ห่วยคือบอกคือใส่สกลแท้
ว่าเขาเป็นคนสกุลเหรอ
มันคนสกลมาเนาะ
แม่แล้ว
แล้วคนคนสกลอะคือการเราค่อยๆแต่เลยฮะเนี่ย
จะเป็นคนเลยปะ
ก็เลยฮะแนวมาแล้วก็เลยขายลอตเตอรี่รถแถวนี้
เป็นคนเลยหรือมีประวัติอยู่เลย
มา อีหยังเกาะ
หรือมีประวัติอยู่เลย
ประวัติอีหยัง
อืมให้ค่อยเหมาอยู่บ่ค่อยไปดำเจ้าเลย
เว้าว่าจังไหนมึงสิเว้าว่าจังไหน
ฮะ
มึงสิเว้าว่าจังไหน
โอ้ยแต่ก็มีประวัติอยู่เลยแล้ว
กูจำได้ว่ามาลำวัดนี้แล้วปีกายนะ
เป็นอย่างล่ะ
แม่นปะ
เมื่ออันอย่าเว้าไปเรื่องอื่นอย่าเว้าไปหลายปานนั้นอันตาบอดบอดเนี่ยมากวนงานเขาเห็นอย่างครับคือว่าลงไปเบิ่งน้ำเพลินอยู่ตาราง
เขาเป็นหมาลำซิงเนี่ย
ฮะ
เขาเป็นหมาลำซิงจ้ะ
หมอลำซิงโม่มาบอกกูเงือแท้ตาบอดบอดเนี่ยสิลำได้อ่ะ
โอ้ยเขาไม่ได้ตาลำเนี่ย
นี่
แมนอยู่ดอกมันไม่เอาตาล่ำ
เป็นอย่าง
มันเอาคุยล่ำ
วะอย่าว่าสั่นว่าซี่
ฮะ
หมอลำมาหอดแล้ว
ฮอดแล้วบอก
ไปเคลียร์โอ้ย
จนที่สามทุ่มจนที่ฮอดเวลาเล่นก็แห้งเป็นอย่างคือมาซาเถอะพี่เอ่อมาจากสาวน้อยลำเพิ่นโชบอโจบอกค่ะนี่
เออ
บ่แม่น
บ่แมนบอโจ
เนี่ย
โอ้แมนอยู่ดอกไอ้
เป็นอย่าง
สังเกตเบิ่งแล้ว
เป็นอย่าง
น่าสิบ่แมนบอโจดอก
คือสีบอแมน
เอาคันบอโจบ่ค่อยไงปะนี่นะบอโจสีน้อยๆสั้นๆก็นี่อยู่
โอ้ย มันมีมันมีหมองหนึ่งคือบอโจอยู่
มองไหนล่ะคะ
ความสูง
เอาคันว่าได้มาจากสาวน้อยมาจะใส่ละเนี่ย
จึงเป็นน้อยดาวน่ะจ๊ะ
เจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือ
มันมาแต่ใส่
มาตะวงไหนเจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือ
ก็วงจึงเป็นน้อยดาวน่ะจ๊ะ
เอาตายเอากูก็จังจ้างสาวหน่อยลำเพิ่นโชมึงมา
ฮะ
มึงมาถึงคณะบ่นี่มาถึงงานบ่
เออก็ถือตัวก็เจ้าตัวโทรมา
งานผู้ใด
งานซื้อว่าบ่อยๆจ้ะ
บ่อยบ่อย
ก็ที่บ่แม่นมึงตินะ
บอยเบิกบานบ่
แม่แล้ว
เอากูคือจ้างสาวหน่อยลำเพิ่นโชมึงมาหาพอมึงหยัง
แต่ก็แจกแล้วก็คือว่าจ้างสามแสน
สามแสน
เออ
แสนเขาก็จ้างพร้อมกันนะหรือ
เออมาพร้อมคณะดิตัว
เออ
มาพร้อมคณะว่าสันมึงนั่นน่ะ
เมื่อข่อยก็มาพร้อมคณะวะ
เอาคณะที่ไหนได้เห็นผู้เดียว
คณะข่อยมีผู้เดียว
ตาย
ที่จะได้ละบัด
จ้างสามแสนมาผู้เดียว โอ้ยหมูจังสี่กูเสียเงินแปดพันจ้างอีเด็กโทษคุมก็ มารับสิมาเล่นกันยังถือกว่าคนยังมาหลาย
มวนมาสั่นได้บางเว้นนี่เนาะ
มวนมาจันน้องพี่น้องก็มาเบิ่งหลายมาจันเนาะ
เอาสิเขาได้มาแล้ว
เฮ็ดจังไงล่ะครับ
จูงแขนเขาก็มาล่ำรถ
ให้ล่ำเลยบ่
รู้ตัวเล่าทึกตาบอดไหม ให้ล่ำรถ
ล่ำเลยเนาะ
เออ
มาสินะ
จับแขน
มันโมเมนต์เชนเนี่ยนะ
ฮะ
มันโมเมนต์เชน
เอ้าอันนี้จูงมามาหันว่าเป็นแขนสิ
บ่
บุ้ยกะบาอยู่
ว่าอย่าง
ขันแขนก็เดี๋ยวจะบ่มีนิ้วมือสิเด้ คือมึงนิ้วกุ่นเมื่อไหร่กู โอ้ยมาหันจูงมากกับบ่บอกว่าว่าเป็นแขนมันก็ให้กูเช่ามา เบิ่งมึงอยากอายอยากอายพี่น้องกูนี่กูดึงนักผีอีกจังไหนมึงเฮ็ดกูเฮ็ดไปทั่วไปที่
เน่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  โอ้ย หากินน้ำนี่มานี่ มานี่
แม่หยัง
ให้เขาล่ำเลยเพราะสันงานห่างได้พี่น้องมาหลายแล้วดิ
ล่ำเลย
เออล่ำเลยละล่ำเลยลูกล่ำเลย
นะ
ล่ำเลยล่ำเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ค่อยบ่มีแดนเซอร์เดี๋ยวมันเนี้ย นักดนตรีก็บ่มี
โอ้ยจ้างสามแสน เดนเซอร์กับบ่มี นักดนตรีกับบ่เอามา มึงเสียกูเต้นใส่ล้มสิบักเป็ด
เอาสิ
บ่ล่ำสิ่งวางเว้นขอคอนแทคเนี่ยเด้อ
เพิ่นเมื่อแล้ว
เมื่อเรา
เอาให้เดี๋ยวให้ให้สาวหน่อยแล้วเพื่อนโชว์เลนให้
ฮะ
ให้นักดนตรีคอยเลนให้
สีซอยเคยบอก
เออ
อีหลีวะ
เออบ่ต้องห่วงใจสปอร์ตอยู่แล้วแต่ว่าผมมีหางเครื่อง
ผมมีหางเครื่อง
หางเครื่องเอาใส่บัด
หางเครื่อง โห อีมุงสองพันลิง เป็นแดนเซอร์ให้แม่ได้ลูกจุ่ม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 
โอ้
เป็นแดนเซอร์ช่วยแม่เนี่ย โอเคป่ะ
มันเต้นได้บ่ล่ะ
ฮะ
มันเต้นได้บ่
เอาเก่งก็ดอเนี่ยมันไปเต้นตารถแห่เรื่อยอยู่
ที่ อีนี่ก็เต้นได้แท้ตัว
ได้อยู่ค่ะ
โอ้นั่งดีๆล่ะนั่งดีๆหำมึงแปด
ไปอย่างอ่ะ
โอ้อีปอมาหำใหญ่แต่สูงเอามาลามาเห็นหุ่งบ่นายเห็นหุ่งบ่รถอะไรอย่างตัวเห็นหุ่งบ่ได้เห็นบ่ไทยทางทางไปเห็นบ่
โอ้
ทาง
ย
ทาง
กูมาได้คนตาดีถามคนตาบอด
เป็นหยัง
ตาก็มีก็ว่าเบิ่งว่ากูเห็นหุ่งบ่ก็ยังว่ากูตาบอด
เอา ตาบอดอีหลีน่ะ
แน่แล้ว
เพิ่นเอาเงินมาให้น่ะ
ใส่
โอ้ยกันบอกว่าเงินน่ะเห็นคักแต่ดอก
วะ
ไปย่างไปอีกตาบอดบอดน่ะเออคอยย่างโอ้ยจะเป็นเหตุคือสาธุเด้อโบสถ์เอ้ยมันเป็นอีหลีแน่แม่
โอ้ย
เดี๋ยว
ฮะ
ให้กูถามเนี่ย
เนี่ย
เพื่อนบ่มีที่มานอนห่มผ้าคักเนี่ยเป็นบ้าที่มานอนในหมอลำเบิงมานอนก็สามทุ่มกว่าหนึ่งขนอนตะเว้นพนันแล่นมายังแล่นมายังโอ้เอาสิมึงยืนนี่เด้อยืนตรงๆ
ครับ
หันขวาไปอีกเออสี่เลยสี่ซุกนอนเลยเออมันบ่ลุกให้มันหูไปไปเอา
เฮ็ดหยังล่ะ
เอาหางเครื่องเอาหางเครื่องไป
เอาหางเครื่องไปบอก
หางเครื่องไปยืนเต้นอยู่นี่
หนึ่งสองสาม
เอาเอาเอาโอ้เอาโอ้ยืน
ประจำที่
เออตา
ยืนนิ่งๆนะลูกนะ
เออ
เออนิ่งอยู่อีนี่
อีกอีนึงป่ะนี่เอาไป
มาโอ้ยจ้างเลยบ่แล้วย่างกูย่างกูขนง่ายอีกอยู่โอ้
ไปยืน
มันคือรับจ้างง่ายองค์เถอะบ่เลย
ยืนตรงๆเออ
เออคือ
เอาจีเด้อกติกาเด้อ
จังไหนคะ
สีนับหนึ่งสองสามผู้ใดมักท่าใดให้ยืนท่านั้น
ฮะ
ยืนท่านั้นเด้อเออหนึ่งสองสามเพื่อนหัวยังบ่อย
เออ
เพื่อนหัวยังแม่หลีกเด้อเขาเจ้าสิยิงปืนใหญ่แล้วเด้ปาดยังบ่ติ่งเสยอ่ะทำเบิ่งกันแน่ล่ะหันใจบ่นั่นโอ้ยตานายเนาะทั้งนี้มีบ่โอ้ทั้งนี้เฝ้าลูกเราเว้ย
ทางพี่กูเริ่มสงสัยแล้ว
ตานาย สงสัยหยัง
อย่าฝ่าแล้วแน่
เป็นหยัง
ข่อยบ่ท่านได้มีเงินเสียค่าพนักกิจ
เออว่าไปทั่วปากก็ดีให้มึงน่ะ
จักแล้วเนาะ
โอ้ยเอาสี่สัถอยมาสละรู้โตนเพิ่นเออถอยมาถอยมามายืนรับดีๆเออยืนอยู่นี่อ่า
ถอยออก ไป
อยู่ท่าไหนอยู่ท่าไหนยืนท่านั้นเออเอาจังปวดขาบ่ปอเอาถอดอีปอบ
ได้อยู่บ่ทาอื่นนี่บักไหล้
เอาจัง โอ ยอีปุ่นอีนี่สุดสุดสีฟ้านี่แหม่
เป็นอย่างล่ะ
กูว่ามันรถเหยียบไก่
โอเคเหรอไป
โอเคแล้วย่อลงอีกดูย่อลงเออแต่ว่าอยากจะบอก
บอกว่าอะไรคะ
อยู่ทาง อยู่ท่าไหนให้เต้นท่านั้น
ฮะ
อยู่ท่าไหนให้เต้นท่านั้น
อยู่ท่าไหนให้เต้นท่านั้น
เออ
ตายมันนี่
หัวอย่าง
สู่ สู่เพิ่นไหวว่าละลา มึงอยู่ท่านี้
บอย
มึงต้องเต้นท่านี้เด้
บอย สองสองสองตัวนี่พออยู่อยู่
เป็นอย่างอ่ะ
แต่ว่าอีปอบ มันเหี่ยวมันเหี่ยแล้วติ เอาเอาเอาดนตรีให้มันซะรู้ตัวมันอยู่ท่าไหนเต้นท่านั้นเด้อ
ให้เต้นเลยเนาะ
มาอาจารย์มามามาลำสิ่งลำยาวแล้ว
อาสัน
เออเออ อยู่ท่าไหนเต้นท่านั้น เอาเอาบอยบอยบอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อย่างอ่ะ
อยู่ท่าไหนเต้นท่านั้นมึงถอดวิกหาพอมึงตี เอาใส่ไว้คือเก่ามึงสิมวนก็มูแม่มึงแถะ
พอเลยที่หัวเป็นกระเทยอีปอบเนี่ย
มากำกับมากำกับมันได้เด้อ
ใช่ล่ะ
มาจับมันไว้
มึงก็เห็นตามกฎเดี๋ยวกูหาคาโตนะ
มึงบ่เฮ็ดตามกฎเดี๋ยวมึงจะไปวงหนึ่งเด้
เริ่มแล้ว กูใกล้จะได้เรียนผู้เดียวแล้ว
อยู่ท่าไหนเต้นท่านั้นเอาไปเงา เออจังสันตัวเนาะ
อาเด้อผู้นี้นะพ่ออาเด้อผู้นี้นะแม่ฟังจากแต่ละวันฟังแต่ยาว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 เด้อนะเด้อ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 
ที่ตะลีที่ติ๊ก เอา อยู่ท่าเก่าบ่
เช็ค
สองสองนี่อยู่ท่าเก่าอยู่
ขอเช็คก่อน ว่าหันให้เต้นท่าเก่า มึงเปลี่ยนท่าหาพอมึงตี อีนี่มึงจะบ่รับคำสั่งแท้บัดสั่งเอเธอน่ะสั่งเอาสั่งเอา
เออ
บัดกูสั่งว่าจะเปลี่ยนท่าเนี่ยเปลี่ยนท่ามันก็บ่หูจะคว่ำแท้
เออ
เอา
ให้มันดู
ใส่หัวไปคือเก่า มึงจะเอาบ่คาโตมือเนี่ย เดี๋ยวกูหักเลยนะ
ตอนนายให้เนาะ
เออคือเก่าแล้ว
คือเก่าไป
คือเก่าแล้ว
อีนั่นคือเก่าไปนั่น
เช็คก่อน
เช็คเบิ้งเช็คเบิ้ง
ใช่ล่ะ คือเก่าอยู่ หันหน้าไปทางพุ่น มึงแง้มหน้ากูหาพอมึงติ เดี๋ยวไปพุ่นเออคือเก่าแล้ว
อีนั่นคือเก่า
เบิ่งนี่คือเก่าบ่ล่ะ ส่วนบนคือเก่าอยู่ เหลียวไปทางพุ่นคือเก่า เฮ็ดปากก็คือเก่าอยู่
คือเก่าเออ
แน่ มันมีแนวหนึ่งบอกคือเก่า
มองไหนบ่คือเก่า
บักปอบนี่แล้ว เอาว่าหันมึงสี่ลง
เออ
บัดเต้นแล้วมึงเสียคืนหาพอมึงตี มันสิซี่นะ
เอา
มึงหันมึงสี่หน่าไม่ใช่โฮมผ่านี่เด้
เราลูกแล้ว
ลูกแล้วบอก
เราลูกแล้วมันก็ลูกน้ำเล่าดิ
ตอนนี้มันสี่หน้ามือมิด
เออมัน มันละ มันคือเก่ามันอยู่ทาเก่าแล้ว
ฮะ
สองคนอยู่ทาเก่า
เออ
เอออีนี่ก็อยู่ทา
เปลี่ยนอีกแล้ว กูบอกว่าให้ยุทธาเก่ามึงเปลี่ยนหาพอมึง มึงเปลี่ยนเห็นหยัง
ตายแล้วหนึ่งศพ โอ๊ยเอาอีนี่เขาไปเมียนซะ เอาอีนี่เขาไปเมียนซะ
ที่นี่บ่รอดเนาะ
เออบอรอดดอก
มาสั่น
ไป
เอา
ไปละเอาคืนแล้วคืนแล้ว
โอ้
โอ้ย อีนั่น